أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญและความโปรดปรานจาก เอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริง โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมชริฟ วงศ์เสงี่ยมและท่านอาจารย์อามีน <coughs> ท่านอาจารย์อามีนลอนากับรายการแสวงหาความจริง ท่ามกลางความแตกต่างนะครับเราอยู่ในประเด็นที่ เกี่ยวกับการเรียกร้องให้บรรดา นักทำงานศาสนาได้มีจุดยืนที่ชัดเจนได้ทำงานเรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้องตามแนวทางสลัฟซึ่งอาจารย์อามีนได้กำลังวิเคราะห์อยู่แล้วก็ผมช่วยเสริมท่านอาจารย์อามีนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์อามีนได้พบปะทักทายพี่น้องและอาจารย์ ย้อนสักนิดหนึ่งแล้วก็เราถกมาคุยวิเคราะห์ประเด็นเดิมต่อเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีนอะซีมอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อ้าวอาจารย์
ครับอาจารย์ชริฟ
ต่อจากครั้งที่แล้วยังไงนะอาจารย์
คือเอาสรุปนะครั้งที่แล้วเราได้ข้อสรุปว่าผู้รู้หรือสังคมของเราเนี่ยสังคมที่อ้างว่าจะเป็นสังคมที่สร้างขึ้นจากการศึกษาอิสลามเป็นสังคมที่กระตุ้นให้คนเรียนรู้อิสลามการเรียนรู้อิสลามจะต้องมีอาวุธในการทำลายความเท็จอื่นด้วย
อืม ครับ
เราไม่ยอมที่จะให้มีการเรียนรู้อิสลามอย่างเดียวรู้รู้รู้แล้วก็รู้ รู้แล้วเอามาใช้อย่างเดียวไม่เอาแต่ณวันนี้เรากำลังจะเอาให้สังคมของเราเนี่ยเรียนรู้อิสลามเพื่อให้สังคมของเราเอาอิสลามไปต่อสู้กับความคิดอื่นในสังคมไปพิสูจน์ว่าอิสลามถูกและ
อืม
สังคมอื่นระบอบอื่นลัทธิอื่นแนวคิดอื่นนั้น ไม่ใช่สัจธรรม ไม่ใช่สัจธรรม
อ่า
ลิยุฮิกกัลฮักวะยุบติลัลบาติละวะเลากะริฮัลมุจริมูน
อ่า ครับ
อัลลอฮ์พูดว่าการที่อัลลอฮ์ส่งนบีมุฮัมมัดมาในเพื่อเผยแพร่ศาสนาเนี่ย
อืม
ก็เพื่อที่พระองค์ต้องการเพื่อที่พระองค์จะทำให้ความจริงมันเป็นความจริงชัดแจ้ง
อืม
และความเท็จมันก็ได้เท็จมาลายหายไป
อืม
แม้ว่าบรรดาคนพาลคนชั่วจะไม่พอใจก็ตาม
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องการพูดอาจารย์ชริฟทีนี้
ครับ
วกกลับมา
อ่าฮะ
สู่จุดที่เราได้ตั้งคำถามระหว่างเราสองคนที่คุยกัน
อืมอืม
มีการพูดกันว่าอาจารย์อามีนกับอาจารย์ชริฟจะให้เป็นนู่นให้เป็นนี่ให้เป็นนั่น
อืม
ก็เราไม่ถนัดแล้วจะเป็นยังไง
อ๋อใครอันนี้เขาอ้าง
นี่เขาอ้างมาเราไม่ถนัดแล้วจะให้เราทำยังไงเราได้แค่นี้จะชริฟจะแย้งยังไง
โดยเฉพาะคนที่จบต่างประเทศเนี่ยนะเป็นความหวังเป็นบุคคลที่ถูกคาดหวังว่าจะต้องมาทำงานศาสนานี่ไม่ได้ทำปกตินะ
ครับ
ทำงานศาสนาเชิงบู๊เชิงปกป้องเชิงตอบโต้กลุ่มบิดเบือนทั้งหลาย
อืม
โดยเฉพาะคนที่จบนอกโดยเฉพาะคนที่ได้รับทุนมาคนที่ทำแล้วเนี่ยโอเคนะแต่คนที่ยังไม่ได้ทำเราต้องเตือนเราต้องกระตุ้นอัดดีนุนนะซีฮะไม่ใช่เหรอศาสนาคือการตักเตือนกันไม่ใช่เหรอ
อืม ใช่ คืออาจารย์ชริฟนิดหนึ่งก่อนที่สังคมจะเข้าใจว่า ตกลงไม่มีใครทำมีอยู่แค่เราสองคนเรากำลังจะพูดเอาดีเข้าตัวไม่ใช่ผมพูดอยู่เสมอว่าคนที่ทำน่ะมี
ไม่มี มี อืม
คนที่ทำน่ะมีผมจะออกชื่อให้ก็ได้ถ้าอยากจะรู้ว่าผมไม่ได้พูดเพื่อที่จะเอาดีเข้าตัว
อืม อืม
ที่ภาคใต้คนที่ต่อสู้กับบิดอะห์ก็มีหลายคนอาจารย์ปราโมทศรีอุทัยก็มี
อ่า
อย่างเช่นที่พัทลุงก็เป็นนักวิชาการที่จบมาสักพักแล้วแต่ก็เริ่มที่จะหันมาต่อสู้อาจารย์อาดานานจากโรงเรียนอะไรจำไม่ได้
อาจารย์ อาจารย์ วิทยาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่และทีมงานของท่านมาชาอัลลอฮ์ใช่ไหมทางเชียงใหม่ก็มีหลายหลายฝ่ายเอาว่ากัน
อืม อ่า
แม้กระทั่งอาจารย์ชริฟมีอยู่ท่านหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ตอนที่ผมอยู่มอ.ปัตตานี มีอยู่สองท่านเหมือนกันที่ผมมองว่าเป็นนักต่อสู้ไอ้ท่านหนึ่ง ดร.อิสมาเอกาเตะ
อ่า
ท่านผู้นี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่พยายาม
ก็ทำ
สอนและก็ต่อสู้กับความคิดบิดเบือนของแนวทางอาชัยรอ
ครับ
อย่างเช่นอีกท่านหนึ่งดร.อับดุลลอฮ์การีนา
อืม
ท่านก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยมีโอกาสเรียนกับเชคอัลบานีมาบ้าง
ก็โอ้โห
แล้วเวลาท่านสอนในห้องเรียนท่านก็จะพูดชั่วชั่วชั่วอะไรบิดาอะไรหลงผิดท่านก็จะสอนชัดเจนจนกระทั่งพวกลูกศิษย์ของท่านที่เป็นแนวอัชอารีแนวซูฟีหลายคนมาโวยวายให้ผมฟัง
สอน ชัดเจน โอ้เห็นไหม
เนี่ยก็เป็นอีกท่านหนึ่ง
นี่คือ
และก็ท่านอื่นๆอาจารย์ฟาริดอาจารย์อะไรที่เรารู้กันอยู่แล้ว
นี่คือกลุ่มบุคคลที่ทำงาน
แต่ผมกำลังจะพูดว่ามันไม่พอ
ไม่พอโอ้โหอาจารย์
แค่นี้มันไม่พอมันน้อยเกินอาจารย์ชริฟกับที่ไปจบมาจากต่างประเทศต่อปีกี่คน
โอ้ได้รับทุนกี่คน
แถวบ้านผมด็อกเตอร์เพียบเลยไม่รู้ไปทำอะไรกัน
อาจารย์การอ้างว่าตัวเองไม่ถนัดแต่ผมถามพี่น้องหน่อยมีใครบ้างอะ ก่อนที่จะสมัครเข้าสอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยในวิชาที่ตัวเองจะต้องเรียนตกลงกันเชี่ยวชาญไปแล้วก่อนจะสมัครเรียน
อาจารย์ชริฟคนที่เป็นผู้รู้เนี่ยอ้างว่าไม่ถนัดอ้างไม่ได้ คนที่เป็นผู้รู้ส่วนใหญ่เนี่ยเวลากว่าจะได้ทุนไปเรียนต่างประเทศเนี่ยดิ้นรนหาความรู้กันขนาดไหน
ก็ไม่ถนัดมาก่อน
เอาอย่างนี้ภาษาอาหรับ
ก็ไม่ถนัด
โอ้อาจารย์ชริฟภาษาอาหรับนี่ยากหัวแตกกันอ่านไวยากรณ์เรียนไวยากรณ์หัวแตก
เรียนนะฮูเรียนสรอฟกัน
เรียนนะฮูซอรบแต่ก็เรียนได้อ่านกันได้เก่งกว่าผมอีกแล้วอ้างว่าไม่ถนัดได้ยังไง
คือมันเป็นข้ออ้างที่เอาสบายเข้าตัวอาจารย์
ผมอาจารย์ชริฟผมเองไม่ได้จบจากต่างประเทศไม่ได้เรียนในสถาบันโดยตรงเหมือนกับอุลามะท่านอื่น
ท่านพี่น้อง
เขามีโอกาสที่จะสร้างความถนัดมากกว่าผมอีก
ใช่
แต่ทำไมมันนั่งเหื่อยกันอยู่อย่างนี้ล่ะ
นั่นน่ะสิอาจารย์คือถ้าเรารักสบายเนี่ยนะอาจารย์เรารักสบายเราจบมาแบบสบายๆแล้วเรากลับมาทำงานแบบสบายๆมันก็อยู่แบบอย่างนี้แหละชีอะห์ก็เลยเผยแพร่
ใช่ ใช่
20-30 ปีกันอยู่เงี้ย
ใช่ใช่
แล้วนับวันก็จะมีลัทธิอุบาทลัทธิบิดเบือนเพิ่มขึ้น
ลัทธิชั่วขึ้นมามากมาย
กลุ่มปฏิเสธหะดีษไม่เอาหะดีษ เอาแต่กุรอานผมบอกแล้วมีแล้วกลุ่มที่เอากุรอาน
กำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นเอากุรอานใช่กำลังจะระบาด
เกิดแล้วในประเทศไทยเกิดแล้ว กำลังจะระบาด
และผมขอประกาศนะว่าอย่าให้ผมกับอาจารย์ชริฟต้องมารับผิดชอบกลุ่มนี้อีก ไม่ไหวแล้วผมชีอะห์ก็เหนื่อยพออยู่แล้ว
กลุ่มสตรีนิยม พยายามจะเรียกร้องสตรีให้มีให้เหนือผู้ชาย
อาจารย์ชริฟไปเจอคนประเภทนี้มุสลิมะนะ กลุ่มสตรีนิยมนะไม่สวมฮิญาบแล้ว
ไม่สวมฮิญาบแล้ว
ไม่สวมฮิญาบไม่ใช่เพราะนับซูนะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยไม่สวมฮิญาบเพราะฉันอยากสวยไม่ได้
เพราะได้รับอิทธิพล
แต่เพราะว่าไปบิดเบือนแล้วอัลลอฮ์สั่งให้สวมฮิญาบเฉพาะครอบครัวนบี อันกุรอานใช้กุลลิอัสวาจิกาวะบานาติกา อัลลอฮ์บอกว่าที่ให้สวมฮิญาบอัลลอฮ์พูดนบีโอ้นบีจงกล่าวกับภรรยาและลูกของท่านไม่ได้พูดกับคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกเมียนบี
เอาละกลุ่มสตรีนิยมซึ่ง
ใช่ ก็มี
เป็นกลุ่มที่พยายามเรียกร้องสตรีทั้งหลายเนี่ย ให้ปฏิเสธทางอ้อมหรือปฏิเสธตรงๆเลยหลักคำสอนที่มีอยู่ในอิสลามที่ดูเหมือนจะเอาเปรียบสตรี
ใช่ไม่เอาอีก
ไม่ยอมนี่คือกลุ่มสตรีนิยม
ใช่
กลุ่มบิดเบือน
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสมานฉันท์ไม่เลือกหน้า
กลุ่มสมานฉันท์หมด
สมานฉันท์หมด
ทุกกลุ่ม
ที่ถูกเรียกกันว่าอัลอิควานุลมุสลิมูน เดี๋ยวเราชี้แจงกันกลุ่มนี้ยังไงกลุ่มนี้เป็นปัญหาเลยนะ
ครับ
กลุ่มนี้มาในคราบของผู้ที่ตามสุนนะนบีด้วยแต่มีปัญหาเรื่องแนวทางบางอย่าง
กลุ่มอะไรนะอาจารย์
อัลอิควานอัลมุสลิมูน
คือกลุ่มเนี่ยอาจารย์ตามคำพูดของบรรดาผู้ที่ไปบรรดานักปราชญ์โดยเฉพาะนักปราชญ์ซาอุดีที่นักศึกษาบ้านแล้วก็ไปเรียนไปจบกันมาเนี่ยนักปราชญ์ที่พวกเราเนี่ยเคารพนับถืออย่างมากเนี่ยเชคมิมอิบนุบาสเชค
บรรดานักปราชญ์ อับดุลอาซีซอิบนุบาสเชคอัลอุซัยมีนนะซีรุดดีนอัลอัลบานีเนี่ยท่านเหล่านี้เป็นผู้พิทักษ์สุนนะหมดเลย
อุซัยมีน ต่างก็ยืนยันว่ากลุ่มอิควานเนี่ย
ใช่ มีบางอย่างที่เป็นความผิดเพี้ยน
ผิดเพี้ยนออกแนวนอกแนวทางซะลัฟ
ออกแนวนอกแนวทางของอะลิสุนนะ
และไม่ใช่ผิดเพี้ยนด้านการปฏิบัติด้านฟิกผิดเพี้ยนด้านอะกีดะห์
ใช่ อากีดะห์ และไม่ใช่เรื่องอากีดะห์ข้อสองข้อนะหลายเรื่องเดี๋ยวเราคุยกัน
พี่น้อง เราบอกไว้ก่อนว่ากลุ่มสมานฉันท์แบบไม่เลือกหน้าก็มีแล้วซึ่งค้านต่อซะลัฟนี่ไม่ใช่ว่าสมานฉันท์ดีกับทุกกลุ่มไม่มีจุดยืน
เรื่องนี้ ใช่ ใช่ บางคนเนี่ยบอกว่าผมอาจารย์ชริฟและพวกของเราที่อยู่ในซาบิกูลเนี่ยไปโจมตีอิควานไปโจมตีอย่างนั้นมาอย่างนี้อย่างนี้ ผมถามคนสั้นๆผมไม่ได้โจมตีเอง ผมเอาความเห็นของบรรดานักปราชญ์ที่ท่านก็ยืนยันว่าเป็นมุญัดดิดเองสมัยนี้เช่นเชคอัลบานี เอาบรรดานักปราชญ์อาวุโสที่พิทักษ์ปกป้องซุนนะห์มาตลอดเช่นเชคอับดุลอาซิซบินบาส
เชคอุซัยมีน
เชคมูฮัมหมัดซอเลห์บินอุซัยมีนรอฮิมะฮุมุลลอฮ์
รอฮิมะฮุลลอฮ์
แต่ทำไมไม่ด่าอุลามะเหล่านั้นมาด่าผมทำไม
ตรงนี้
ผมไม่ได้พูดเอง
ครับ
ผมพูดอุลามะเหล่านั้นใช่
คือพี่น้องเราบอกแล้วเวลาเราจะวิเคราะห์อะไรเราจะไม่วิเคราะห์เองวิเคราะห์เชิงตรรกะเราวิเคราะห์ได้แต่ถ้าเราจะพูดถึงหลักฐานถึงกลุ่มใดเราจะใช้ความคิดเองไม่ได้เราต้องเอาคำพูดของบรรดาอุลามะที่เขาได้ศึกษากลุ่มเหล่านี้โดยละเอียดมาไว้แล้ว
ใช่ ใช่ อ่ะทีนี้ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของความไม่ถนัดคุณจะอ้างความไม่ถนัดไม่ได้ อัลลอฮ์บอกว่าตะมูรูนบิลมะรูฟวะตันเฮานานิลมุนกัรเรียกร้องไปสู่ความดีห้ามปรามความชั่วจะเถียงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่เอาไม่ถนัด
ไม่ถนัดเรียกไม่ถนัดห้ามความชั่ว
ไม่ถนัดห้ามปรามความชั่ว เอาไงจะพูดเงี้ย
คือมันเป็นอย่างนี้ท่านพี่น้องผมต้องถามก่อนโดยเฉพาะบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายถ้าท่านทำแล้วเนี่ยไม่มีปัญหานะ
ก็ผมว่าพูดไปแล้วคนที่ทำน่ะมี
อย่า
คือไม่รอดจะสร้อยไม่รอดจะวงเล็บใส่สร้อยกัน
เราไม่ไหวสร้อย เราไม่ไหวสร้อยกันนะ
พอแล้วละเหนื่อย
ลาสร้อยเยอะแล้วคือท่านพี่น้อง เราเนี่ยจะทำงานศาสนาเนี่ย ทำโดยมีจิตสำนึกว่าทำเพราะเป็นหน้าที่ หรือทำเพราะเป็นงานอดิเรก
คืออาจารย์ชริฟไม่ใช่หน้าที่อย่างเดียว
ต้องถามตัวเอง
เอาใหม่
เอาใหม่เอายังไง
เราจะสำนึกว่าทำเพราะเป็นสิ่งที่เราหวงแหนรักอย่างกับลูกเมีย หรือเพราะเป็นแค่หน้าที่ที่ศาสนาสั่งใช้
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะมากลับคำพูดผมเลย
ไม่เหมือนนะ กับคำพูดไม่เหมือนนะ
เอายังไงอาจารย์ชี้แจงมา
อาจารย์ชริฟ ทำเพราะเรารักกับทำเพราะอัลลอฮ์ใช้ว่าต้องเป็นหน้าที่ไม่เหมือนกัน
แต่ถ้าทำเป็นหน้าที่มันก็ต้องทำอ่ะหน้าที่อ่ะ
ไม่เหมือนกัน ใช่แต่มันจะไม่ดี
แต่
จะไม่สมบูรณ์
ผมใช้งานอดิเรก งานอดิเรกทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
แต่ผมกระเถิบว่าเป็นรักดีกว่า
ใช่ไหม แต่อาจารย์นี่เข้มข้นมากกว่า
เข้มข้นกว่า
โดยใช้เอาใหม่ดิยังไงนะ
ทำเพราะเราหวงแหนอิสลาม กับทำเพราะเป็นหน้าที่จบมาจากต่างประเทศต้องทำ
อ๋อ
อาจารย์ชริฟอาจารย์เคยได้ยินแบบนี้ไหมตำรวจคนหนึ่งพูดกับโจรผมไม่อยากจับคุณเลย แต่ผมต้องทำตามหน้าที่พี่น้องเคยดูพี่น้องประทานโทษพี่น้องอาจจะต้องเคยเห็นห
หน้าที่ เอ อยกภาพชัดเลยเนี่ย
นังบางประเภทที่พระเอกกับโจรเป็นเพื่อนกัน โอ้พระเอกเป็นตำรวจเพื่อนเป็นโจรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
เสือใบอะไรพวกเนี้ยไม่อยากจับ
อ่า
ผมรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนชั่วแต่ผมต้องทำตามหน้าที่อย่างเงี้ย
อ๋อโอ้เห็นภาพเลยพี่น้อง
เห็นภาพไหมเห็นภาพไหม
ตกลงตำรวจพูดกับโจรนะผมไม่อยากจะจับคุณหรอก
นี่วลีเป็นประโยคฮิตนะในหนังแนวประเภทนี้นะ
ผมจับคุณเพราะเป็นหน้าที่
ใช่
กับผมจับคุณเพราะ
เพราะผมห่วงเห็นสังคม ไม่เหมือนกัน
คุณทำผิดคุณต้องถูกจับ
ไม่เหมือนกัน คุณอุมัรที่เป็นมุสลิมใหม่ที่เคยมาพาเราออกมาแกพูดได้ดีไง
อืม
เขาพูดว่าคนเนี่ยจะไม่ทำหน้าที่ให้อิสลามได้ดียิ่งหรอก ถ้าไม่หวงแหนอิสลามก่อน
ถ้าไม่หวงแหนถ้าไม่รู้สึกเป็นห่วงใช่โอ้โหสำคัญ
ถ้าไม่รู้สึกเป็นห่วงอิสลามเนี่ยใช่
พูดได้ดีมาก
สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ผู้รู้ไม่หวงแหนอิสลาม
ครับ อืม
มองว่าเป็นหน้าที่อย่างเดียวก็จบ
อาจารย์มีคนเขาจะอ้างมาว่าเราเนี่ยสอนซุนนะห์เดี๋ยวบิดอะห์มันหายไปเอง สอนซุนนะห์เดี๋ยวชิริกหายไปเอง
ไม่จริง
สอนซุนนะห์เดี๋ยวอะกีดะห์เพี้ยนๆมันหายไปเอง
ไม่จริง ไม่จริง
พิสูจน์
สอนซุนนะห์นะสอนซุนนะห์อะไร ซุนนะห์มีหลายข้อมีหลายแบบมีหลายเรื่อง
อืม อืม
ที่คำพูดที่ว่าสอนซุนนะห์บิดอะห์หายไปเองซุนนะห์อะไร สมมติพี่น้องสอนว่านบีไม่กูนูซุบฮี ถามว่าคนที่รู้ว่านบีไม่กูนูซุบฮีนี่จะไม่ไปหาหมอผีอ่ะ
อืม
จะไม่ไปไหว้กูโบอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่ใช่ คือหมายความว่าซุนนะห์เนี่ยโดยส่วนใหญ่ของคำว่าซุนนะห์เนี่ยมันผูกพันกับการปฏิบัติ
การปฏิบัติ
แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
อ๋อ
นี่คือจุดสำคัญ
อ่า
อาจารย์ชริฟกล้ามั่นใจไหม คนที่ถือมั่นในมัซฮับที่ยึดซุนนะห์มากๆแต่อะกีดะห์จะต้องถูก ไม่ใช่นะไม่เสมอไปไม่เสมอไป
คือท่านพี่น้องคนที่อ้างว่าสอนซุนนะห์เดี๋ยวบิดอะห์หายไปเองเนี่ยนะสอนซุนนะห์เดี๋ยวชิริกหายไปเองสอนซุนนะห์เดี๋ยวไอ้ของบิดเบือนอะกีดะห์เพี้ยนหายไปเองเนี่ยอันนี้ขัดกับชาวสลัฟ
ใช่ อาจารย์ชริฟนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนี้อาจารย์ขัดกับสลัฟเพราะชาวสลัฟไม่อ้างอย่างนี้
ไม่อ้างอย่างนี้ใช่
ชาวสลัฟเนี่ยอันไหนซุนนะห์เขายืนยันว่าเป็นซุนนะห์แต่เขาไม่หยุดแค่นั้นอันไหนเป็นบิดอะห์เป็นชิริก
อันไหนชั่วอันไหนผิด
เป็นบิดอะห์ชิริกหรือเป็นบิดอะห์ทางความเพี้ยนด้านอะกีดะห์เขาไม่หยุดเขาพูดเลยนั่นคือความเพี้ยนนั่นคือบิดอะห์อะกีดะห์นั่นคือความหลงผิดนั่นคือการบิดเบือนทางอะกีดะห์เขาไม่ได้ว่านี่คือซุนนะห์นี่คือซุนนะห์นี่คือซุนนะห์ไม่ใช่แนวทางสลัฟนะ
ใช่ ใช่ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนที่ไม่ยอมตัดสินว่าอะไรผิดเนี่ยไม่ คือเป็นคนที่อธรรมแน่นอนอิหม่ามมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบที่เราพูดกันมา 2-3 ครั้งแล้วท่านบอกไว้เลยไงว่าอาจารย์ชริฟ
ครับ
อัลลอฮ์เนี่ยทำให้ชัดเจนอัลลอฮ์ทำให้ชัดแจ้งนบีทำให้ชัดแจ้ง
อืม อืม
ว่าอะไรคือมุสลิม
อืม
อะไรคือกาเฟร
ครับ
อะไรคือมุสลิมอะไรคือมุชริก
อืม
ผู้ที่ทำการตั้งภาคี
ครับ
ท่านตำหนิอุลามะหลายท่านที่อยู่ในสมัยของแก
ใครตำหนิ
อิหม่ามมุฮัมมัด
เชคมุฮัมมัดอิบเนอับดุลวะฮับที่เป็นมุญัดดิดนักฟื้นฟูอ่ะ
ใช่ มุญัดดิดนะท่านได้ตำหนิไว้ว่าในยุคสมัยที่แกมีชีวิตอยู่มีคนที่ไหว้กูโบเยอะแยะมีคนที่ทำชิริกเยอะแยะมีคนที่ขอความช่วยเหลือจากคนตายมากมาย เตือนแล้วก็ไม่เลิก
อืม
พิสูจน์แล้วว่าผิดก็ไม่หยุด
อืม
ต้องตักฟีรต้องตัดสินว่าไม่ใช่มุสลิมแล้ว
อ๋อ
แต่มีอุลามะหลายคนไม่กล้าตัดสิน
ไม่ใช่ว่านิ่ง
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะยังติดว่าเขามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อืม
ยังติดว่าเขามีใส่หมวกใส่โต๊ะเป็นสุเหร่าอยู่
ดูภายนอก
เนี่ยแกบอกว่านี่แหละคือความอธรรมที่ร้ายแรงมาก
อืม
คือความอธรรมที่ร้ายแรงมาก
ครับ
ตั้งคำถามทำไมนบีมาบอกว่ายิวคริสเตียนไม่ใช่มุสลิม
ยิวกับคริสเตียนก็ไม่ใช่มุสลิมอ่ะทำไม
นั่นแหละไม่ใช่เพราะอะไร
ก็เขาไม่เชื่อมูฮัมหมัดเป็นรอซูล
และที่ ไหว้กูโบอยู่เนี่ยจะให้มันเป็นอยู่อีกทำไม นี่คือคำถามที่ตั้งให้ถามอ่ะทีนี้วกกลับมาเรื่องของการทำงานอิสลาม
อืม อืม ครับ
สรุปก็คือไม่ถนัดอ้างไม่ได้แล้วนะ
ครับอ้างไม่ได้อ้างไม่ได้
ไม่ถนัดนี่อ้างไม่ได้แล้วอ่ะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งอาจารย์ชริฟ คนหลายคนมองว่าเนี่ยพวกเราเนี่ย การทำงานของกลุ่มเราเนี่ย เป็นการทำงานแบบล้าหลังไม่พัฒนาประชาชาติอิสลาม มัวแต่มานั่งเถียงกันแล้วชีอะห์เรื่องอาลีอะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งเขาสร้าง
จรวด
จรวดขึ้นไปอวกาศแล้ว
อืม
และเมื่อไหร่คุณจะพัฒนาสักที
อาจารย์ตรง
เนี่ยในคำพูดแนวนี้ได้ยินบ่อยนะ
คือท่านเป็นอย่างผมบอกพี่น้องไปแล้วไงเป้าหมายของเราเนี่ยนะ เราแบ่งสองหน้าที่ไงหน้าที่ของบรรดานักทำงานศาสนาอุลามะอาจารย์อุสตาดบอหรือคนที่เป็นคนที่ทำงานศาสนาที่ประชาชนให้ความนับถือในการเป็นนักทำงานศาสนาเนี่ยหน้าที่ของพวกท่านเนี่ยต้องปกป้องอิสลาม
อืม ใช่
หนึ่งปกป้องอิสลามสองสอนซุนนะห์ท่านนบีให้ถูกต้อง ปกป้องอิสลามปกป้องด้านไหนก็แล้วแต่
คืออาจารย์ชริฟคำว่าปกป้องอิสลามเนี่ยจุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องปกป้องคืออะกีดะห์
หลักความเชื่อ
หลักความเชื่อจุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องปกป้องก็คือความเป็นสัจธรรมของอะลิซุนนะห์ ไม่ว่าจะประเด็นไหนก็ตาม
คือปกป้อง จากคนที่จะออกจากแนวทางอะลิสุนนะห์นะปกป้องให้เขาไม่ให้ออกจากแนวทางอะลิสุนนะห์
ไม่ให้ออกไม่ว่าจะออกเพราะเรื่องอะกีดะห์ไม่ว่าจะออกเพราะเรื่องประวัติศาสตร์แบบชีอะห์ก็ตามใช่
ตราบใดที่ เขายังอยู่ในแนวทางอะลิสุนนะห์เขาได้รับความปลอดภัยเพราะฉะนั้นปกป้องแบบสุดความสามารถที่จะทำให้คน
ใช่ นี่คือหน้าที่ของผู้รู้
ที่จะทำให้ประชาชาติอิสลาม หลุดปกป้องไม่ให้หลุดจากแนวทางอะลิสุนนะห์นี่คือหน้าที่ที่หนึ่ง
ใช่ นี่คือหน้าที่ของผู้รู้
สองสอนซุนนะห์ในขณะเดียวกันแต่อันหนึ่งต้องมาก่อน
สอนสุนนะ ใช่
อันหนึ่งต้องมาสองต้องอันหนึ่งต้องมาก่อนอันที่สองคือสอนให้รู้ซุนนะห์นี่คือหน้าที่ผู้รู้แต่หน้าที่อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมบอก
อ่ะ อีกกลุ่มหนึ่ง
เป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่คนที่ทำงานศาสนาโดยตรงไม่ใช่
คือไม่ใช่นักเรียนศาสนา
โดยตรง
ไม่ใช่มูรีด ไม่ใช่ผู้ที่เรียนศาสนาไม่ใช่คนที่ไปจบจากสถาบันศาสนาโดยตรง
ครับคนกลุ่มนี้พัฒนาสังคมมุสลิม
สังคมให้อิสลามต่อไป
สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างมหาวิทยาลัยสร้างอะไรที่จะทำให้สภาพ
โรงพยาบาลสร้างอะไร คืออาจารย์ชริฟมันต้องแบ่งงานกันทำผมบอกแล้วต้องแบ่งงานกันทำคุณไปเรียนซาอุดีเนี่ย
ใช่
อัลลอฮ์เลือกให้คุณไปเรียนซาอุดีไม่ใช่ให้คุณกลับมา ทำท่านเขาเรียกว่าไม่ใช่ให้คุณกลับมาเนี่ยเพื่อไปพัฒนาด้านสังคม
ครับ
ไม่ต้องไปเรียนก็ได้
คืออาจารย์ถ้าอุลามะผู้รู้ไม่รู้หน้าที่ตัวเองทำสลับกันไปมั่วหมดเนี่ยนะ หรือให้น้ำหนักกับการพัฒนาสังคมนั้นแล้วก็หน้าที่ปกป้องอิสลามใครจะทำ
คือเชคซอเลห์ มุฮัมมัดซอเลห์บินอุซัยมีนพูดไงอาจารย์ชริฟ ที่จริงท่านไม่ต้องพูดเราก็คิดกันได้แต่ยกมาให้เห็นนบีถูกส่งมาเพื่ออะไร หน้าที่อย่างแรก
ครับ
อย่างแรกนบีถูกส่งมาเพื่ออะไร
ก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
นบีถูกส่งมาเพื่อให้มนุษย์เนี่ยรอดพ้นจากไฟนรกคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อันนี้คือเป้าหมาย ใช่
ส่วนเรื่องอื่นๆที่มันต่อยอดมาจากลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นบีก็ทำเราไม่ได้ปฏิเสธ แต่ถ้าท่านยังไม่ได้ทำข้อแรกของนบีเนี่ย ท่านจะไปทำข้ออื่นไม่ได้
ท่านพี่น้องเดี๋ยวผมชี้แจงนิดนึงคนที่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์เราชี้แจงไปแล้วนะถ้าท่านพี่น้องติดตามรายการตลอดนะไม่ใช่ว่ามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์แล้วจะพ้นจากไฟนรกนะไม่ใช่นะ
อะไร ใช่
มันจะต้องมีเงื่อนไข
มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตามเงื่อนไข
มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ตามเงื่อนไขในรายละเอียดของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ครบเงื่อนไขแบบสมบูรณ์
ใช่ อืม อืม
นะครับคือยังอยู่ในแนวทางอะลิสุนนะห์เอางี้ดีกว่า
ใช่
อยู่ในกรอบตัวเองยังมีความเชื่ออยู่ในแนวทางอะลิสุนนะห์ไม่หลุดจากความเป็นอะลิสุนนะห์
คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็ต้องกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์อยู่ดีอืม
เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ คือหน้าที่ของท่านนบี
อืม
หน้าที่ของผู้รู้ที่จะรับมรดกจากท่านนบีถ้าท่านนบีถูกส่งมาเพื่อให้คนออกห่างจากไฟนรก ออกไกลจากไฟนรก และเพื่อให้ได้เข้าสวรรค์นี่คือหน้าที่หลักและสำคัญที่สุด บรรดาผู้รู้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องรับมรดกนี้จากท่านนบี
ใช่ ใช่
หลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
ที่จะต้องรับมรดกนี้จากท่านนบีคือทำให้คนออกห่างไกลจากไฟนรก
อืม
ผมพูดอยู่เสมอ
อืม
ต่อให้มีโรงพยาบาลสัก100โรงพยาบาลที่เป็นของมุสลิมมีมหาวิทยาลัยสภาพมุสลิมสังคมมุสลิมไม่มีใครรับซะกาตรวยหมดทุกคน
อืม
แต่อะกีดะห์เพี้ยน
อืม
พี่น้องตกลงนี่จะว่ายังไงกัน
จะว่ายังไง
หลุดจากความเป็นอะลิสุนนะห์ไปแล้ว
แล้วเราจะยกให้ดูในสมัยหนึ่งสมัยที่โลกอิสลามเจริญมาก แต่อากีดะห์ชิบหายวายวอดจะ แล้วอุลามะสลัฟไม่สนใจเลยไอ้ความเจริญเหล่านั้น
ไม่สนแล้ว
ไม่สนแล้วเดี๋ยวจะยกมาให้ดูโอกาสหน้า
อ้าวได้
แล้วก็นิดนึงก่อนจะทิ้งท้ายที่เราพูดที่ผ่านมาเรากำลังจะบอกว่าถ้าท่านคิดจะแยกเลยนะ ว่าผู้รู้ต้องทำอย่างนี้สังคมต้องพัฒนาอย่างเงี้ยเราก็ชี้แจงให้ดูว่ามันก็ต้องแบ่งงานกันทำแต่ผมกำลังจะบอกว่ามีอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
ที่ perfect มาก คือการที่เราเนี่ยพัฒนาอิสลามพัฒนาสังคมเนี่ยบนพื้นฐานของการพิสูจน์ว่าอิสลามเป็นจริงบนพื้นฐานของการห้ามปรามความเท็จมันทำได้ เดี๋ยวเราจะคุยกัน
อ้าวเดี๋ยวอาจารย์มีจะคุยนะครับท่านพี่น้องฝากเอาไว้นะครับและอย่างท่านพี่น้องหลายท่านอาจจะบอกว่าทำไมอาจารย์อามีอาจารย์ชริฟพูดแบบดุเดือดเหลือเกินท่านพี่น้องต้องไปเรียนแนวทางสลัฟท่านพี่น้องจะรู้นะว่าเวลาชาวสลัฟเนี่ย
ใช่ อืม
ได้พูดถึงกลุ่มบิดเบือนพูดถึงความบิดเบือนทางอะกีดะห์เนี่ย
อืม
เขาไม่ได้พูดแบบนิ่มๆ
อืม
แบบยิ้มยิ้มแย้มแย้มนะ
ใช่
บางทีเขาพูดแบบดุเดือดให้คนได้เห็นความสำคัญว่ากลุ่มที่บิดเบือนทางอะกีดะห์หลุดจากความเป็นอะลิสุนนะห์ไปแล้วเนี่ยมันอันตราย
อืม
แบบสุดๆท่านพี่น้องจะสบายอยู่แบบมีสุขบนโลกดุนยาสังคมมุสลิมเจริญสุดๆเหมือนประเทศดูไบก็ได้เอา
อืม อืม
อาหรับอิมิเรตส์นะครับจะเจริญอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าอะกีดะห์เพี้ยนสุดท้ายเนี่ย นรกรออยู่
อืม
นี่ชาวสลัฟพูดเอาไว้ สุดท้ายในความสบายบนโลกดุนยาเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยกับโลกหน้าที่รอคอยอยู่และเป็นอะไรที่สำคัญมากกว่าโลกดุนยาเสียเอกเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าโลกอาคิเราะห์สำคัญกว่าโลกดุนยาสิ่งที่จะทำให้เราปลอดภัยในอาคิเราะห์ก็ต้องสำคัญกว่าสิ่งที่จะทำให้เราสบายบนโลกดุนยาสิ
ใช่
นะครับก็ขอฝากทิ้งท้ายเอาไว้ให้เป็นข้อคิดจากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม
อืม ครับ
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์